ไม่มีใคร ตัดความโกรธให้ขาดได้หรอก มีแต่รู้ทัน เมื่อรู้ทัน มันก็ดับไปเอง หลวงปู่ดูลย์ อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ ปิดปากไว้ ไม่พูดจา ดีกว่าไป นินทาผู้อื่น อยู่คนเดียวอย่างสงบ ดีกว่าคบคนพาล หลวงปู่ขาว_อนาลโย วัดถ้ำกลองเพล อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้น ทำให้เกิดปัญญา สุขนั่นสิ จะปิดหูปิดตาเรา ความสุขสบายทั้งหลาย จะทำให้เราประมาท หลวงพ่อชา_สุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี สุขแท้เกิดจากความสงบเท่านั้น ส่วนสุขที่เกิดจากความวุ่นวาย เป็นเพียงความสนุก หาใช่ความสุขไม่ ท่านพุทธทาสภิกขุ อินทปัญโย ผู้ที่มีจิตใจอาฆาตพยาบาทอยู่ ย่อมไม่สามารถเข้าถึงพระธรรมได้ เพราะไฟตัวนี้ จะไปเผาไหม้ตัวปัญญา แต่ผู้ใดเจริญมรรคอยู่บ่อยๆ คือเดินทางสายกลาง จิตผู้นั้น จะสว่างไสว คติธรรมคำสอน สมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม อย่าเข้าใจผิด ว่าคนนิ่งนั้นเป็นคนโง่ การพูดที่ไม่เป็นสาระ เป็นการโง่ที่ยิ่งไปกว่า หลวงพ่อปัญญา นันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ คู่ชีวิต คอยส่งเสริมกัน ทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นคู่คิดที่ปรึกษา แบ่งเบาภาระสนับสนุน ชวนกันทำแต่สิ่งดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไฟในไม่นำออก ไฟนอกไม่นำเข้า หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรม ถึงแกมาวัด แต่ใจยังมีโลภ โกรธ หลง แกยังมาไม่ถึงวัด แต่ถ้าแกอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนๆ แต่ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง ข้าว่าแกมาถึงวัดแล้ว หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสแก จังหวัดอยุธยา คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือผู้ชนะ แต่คนที่ใช้อารมณ์กับผู้อื่น ดูเหมือนจะชนะ แต่แท้ที่จริงแล้ว แพ้ ตั้งแต่เริ่มใช้อารมณ์ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต